จะได้ก้าว
เนี่ย นะ
ก็หมุนกลับมาปะ
นะ ไป วัดมังกรถนนแปลงนามนะครับ อ้าวนี่ก็มีเนี่ยลิฟต์ ก็เห็นมีตัวจีอยู่นี่ <laughs> เปิดทุกคน
ทำไมวันนี้คนน้อยอ่ะเขาเป็นวันจันทร์เหรอ
โอ้ เขาเตือนเมื่อวานแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง เต้าหู้ตอเตียครับ
ด้วย
ยักษ์ดูเซียบปิดดียัง
แล้วเรียบร้อย
โอเค
อิ่มมากเลย
ทำไมมันเหลือนิดเดียววะเมื่อกี้อุตส่าห์ จิ้มมา
แหละ
หรือว่าทำไปชาร์จไป
เดี๋ยวมันก็ร้อนระเบิดพังอย่างที่
มันเหลือนิดเดียว
เดี๋ยวรอหมูน้อยผอมก่อนค่อยซื้อ
โอ้ยคนนั้นนี่น่ะมันก็อ้วน
เดี๋ยวรอหมูน้อยผอมก่อนวันนี้ไม่มีคนเลย
นั่นเลย กุ้งแช่ ราคา50 บาท100 บาทเอง คำละมั้ง50 บาทเองคำหนึ่งมั้ง
ฮะ
ไอ้หอยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ใช่บอกเฉยๆ เฮ้ยข้าวผัดปู
มาใหม่อ่ะ
นั่นดิ นี่ ซาลาเปาหมูน้อย
เปล่าลูกใหญ่มากเลย อย่ากินเยอะไม่ดี
นี่ไปแซวไหม
ไม่แซวจะแซวอะไรไม่เอา
พี่แกะเกาลัดให้ป่ะครับ
ไม่เอา
พี่
เดี๋ยวเขาก็อยู่
แกะ
เดี๋ยวนะ
พี่
เดี๋ยวเขาก็อยู่ว่าไปตามคนนั้นมาล่ะสิ
ไม่ใช่ไง
ไม่ work เลยเป็น FC
เป็นเอฟไอติมเผานี่น่าสนใจเชียว
ก็เหมือนที่จอร์จก็มีเอวันก็มีติมเผาว่าร้านเดียวกับที่เราซื้อไอ้เนี่ย
อันนั้นมันติมผัด
เด็กน้อย
อันนั้นมันติมผัด
ใครบอกติมผัดติมเผา
ติมผัดคนไหนวะ มีรถมาหนึ่งคัน นกนี้ก่อน นั่นแหละมาได้ไงวะ รถมา โอ้ ตั้งสักสองร้านนะฮะ ยักษ์ระวัง ตำรวจทำไมมีตำรวจมีคนมาเหรอ
แต่ว่าเขารถก็ยังผ่านได้อะ นี่ตำรวจจับแล้วคนมาไปแล้ว
อ๋อ
โอ้ ของกินเพียบเลยกลางถนนเลย นี่ไงมังกรที่พ่นไฟอ่ะที่ปีนั้นเราเจออ่ะ
นี่โทษครับ
ที่ปีนั้นเราเจออ่ะ ยืนรอดูงี้เหรอ
เปล่า ไม่หรอ
อ๋อนั่นไงน่ะสีทองอ่ะ
ใช่
สีเขียวแล้วตัวเย็ก เดินไปดูใกล้ๆก็ได้มั้ง
พี่ยังเอานี่หน่อยก็ได้เอาที่ชาร์จแบตมาให้หน่อยครับกับสายอะอยู่ข้างใน ไม่เป็นไร พี่ทียูทูยูเปอร์อยู่แล้ว
ไม่เอาตัวสั้นมาจริงถ้าแบบนี้ต้องใช้ตัวสั้นกับเป็นไทซีมันจะไม่หลุด
อืม โอเคขอบคุณครับพี่ยังในที่สุดใน30โยกเลย ไปทางไหนก่อนทางนี้ก่อนเนี่ย
ทางโน้นไปดูมังกรก่อนไม่เอา
ที่ดูมังกรเหรอ
ดูของกินแล้วอิ่ม
ไปทางเส้นนี้ก่อนไงที่จะไปขึ้นหัวลำโพงก็ไปทางนี้ก่อนแล้วค่อยกลับไป โอ้แต่เย็นกว่าเนี้ยไม่ย้อนเยอะ แล้วก็ปล่อยให้รถเข้ามานี่อะไรพูดว่า ชัชชาติไปไหนวะเนี่ย นี่น่าสนใจนะอชชเนี่ย นี่มาทุกปี มัน รวยนะเนี่ยเดินเก็บทุกร้านเลยเนี่ย นี่พวกชา โอ้ ตรงนั้นรู้สึกว่าเดินแต่มันเดินยากไงนี่เดินสบายกว่าเดินทางแคบ โอ้ของกินเต็มเลย นี่ต้มหูไหม10 บาท รถมาเฮีย ของขาย แต่เมื่อวานนะวันนี้ไม่ค่อยมีคนรันวอนแต่ว่าคนก็ยังเยอะอยู่ เจงเจียมาทุดงแถวนี้
ตลอดจี
ไอ้รถเนี่ยรอจีเนี่ยร้านเนี่ย อยู่ตรงป้ายรถเมล์อ่ะจำได้ มันจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่านี่สิ ว่าไง เอ้า อยู่ตรงพระไอ้แม่เลยพระข้าวเหนียวไปครับ เพราะว่าเราซื้อจลอจีแล้วก็
ไอ้ชุดนี้สวย ชุดสวย
คนจ่วยเหรอ
ชุดสวยคนก็สวย
ไปยศน้ำหนักอย่าไปยศนี่ไง
28 โลหมอใจร้ายมาก ลดได้28 โลไปออกคอร์สลดน้ำหนักอะ
อืม อืม ตอนดึกๆก็ ไม่มีคนมาแล้วไงก็วางไงเหมือนตอนนั้นเนี่ย เก็บหมดเลยแล้วก็มีคนมาแล้วก็คนวางหรือ นี่อยู่ตรงนี้จะรอจีอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงรถเส้นนี้แล้วก็ตรงนี้ถ้ามันอยู่ที่เดิมนะ นี่ไงนี่ยังอยู่ที่
เจอเจ๊สีอะยังกินไม่หมด
เจ๊สีอยู่ที่เดิมอยู่เลย ดูแลเจ๊สีอยู่ประกันอยู่แถวนี้ นู่นเปล่าเห็นมีแสงไฟอยู่ร้านหนึ่งแต่ไม่รู้ใช่ร้านจอจีเปล่า โดนไล่ที่มั้ง สุดยัง สุดแล้วก็เดินกลับไป <laughs> เดินครั้งเดียวนะ หรือว่าเดินกลับมา อืม ใช่ หมดยัง เนี่ย20เหรอ มันก็ไม่ใหญ่อะ โอเคไป
เขาปิดกี่โมงแล้วเนี่ยทำไมเขาปิดเร็วจัง2 ทุ่มเอง
ไม่มีคนไงนี่มันปลายแล้ว ไปดูต้นๆดีกว่า กันน้ำได้ งานเยาวราชนะครับทุกคน อ่ะป้ามีด้านเดียวด้วย ไปด้านนี้ไม่มี
โอ้โหด้านเดียวก็พอเย้า อันนี้ช่วงขามังกรนะพี่โอ้โหมังกรอยู่ตรงเวที
<laughs> อืม เหรอ นี่ไงห่อหมกพี่ยักษ์ห่อหมก มันอยู่ที่เดิมนี่ รอจีนหนีกลับบ้านไปแล้วมั้ง ขายหมดแล้วหนีกลับบ้านนะ ฮะ ตัวตัวกุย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 
คุยอะไร
กุยกุยกุย
โกโก้มังกรอีกนะ
ยังไงอะ
อิ่มมากเลย
ถอย จะไปเจอพระสั่งน้ำจังเนี้ย โอ้ โอ้คือกุยกุยกุยนี่หอยจ้อเยาวราช หมึกย่าง ยังไปอยู่ข้างบนนะ เพิ่ง2 ทุ่มเองนะเนี่ย เอา3 ทุ่ม โอ้ ฮ่องเต้มาเนี่ย
นั่นไม่ใช่ฮ่องเต้จีนนะฮ่องเต้เกาหล
ขันทีเหรอ
ี
หรือว่าขันทีวะ โอ้มีนี่เนาะ นี่ไงปลาจับไม้อยู่นี่ตรงนี้แหละ เข้าไปข้างในมั้ย ไหนๆมาแล้วก็ ไหนๆมาแล้วเข้าไหม ไม่เข้าเหรอ มาดูพระจำจำจังนี่ก่อนทุดงนะ